อ่านักเรียนคะวันนี้เราเรียนเรื่องสามรีไปอ่ารีที่หนึ่งมีอะไรคะ
อาทิตย์หน้าก็วันเกิดละพ่อจะให้ของขวัญไหมเนาะ
Reuse Reuse รีที่สาม รีไซเคิล นะคะสำหรับการบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้เรียนไปคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือการแปรรูปที่ทำให้เกิดมูลค่าเขาเรียกว่ารีอะไรคะลูก
รีไซเคิล
รีไซเคิลนะคะอ่าใครที่คิดว่าจะทำได้แน่นอนยกมือขึ้นอ่าโอเคขอบคุณมากค่ะอ่าวันนี้นะคะขอให้เรียนพักไปดื่มนมได้ค่ะ
นักเรียนทุกคนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
เธอจำงานที่ครูปาสั่งได้ไหม เราคิดออกแล้วนะว่าเราจะทำอะไรดี
ทำอะไร วันนี้งานวันเกิดเราจะมีใครให้ของขวัญไหมนะ
Happy birthday นะเฟิร์น
Happy birthday
สุขสันต์วันเกิดนะเฟิร์น
ขอบคุณนะ เอ๊ะนี่มันกล่องนมที่เราดื่มทุกวันนี่
เนี่ยเป็นกล่องนมที่พวกเรานำมารีไซเคิลเพื่อมาเป็นของขวัญวันเกิดเธอ แล้วก็นำไปส่งครูปาก็แล้วกันเนาะ
อืม
โอเคได้ได้
ผลงานเด็กเรานี่ก็โอเคนะนี่ ต่อยอดได้เลยนี่โอ้ครูยังคิดไม่ออกเลยสวยมากเลยนะนี่
ทุกคนรู้ไหมสิ่งที่พวกเราทำวันนี้ มีวิธีการทำยังไง ไปดูกันเล
ดูกันเลย
ย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านมะค่า
ตอบเหงื่อแตก
เราอยู่กับคุณครูและก็นักเรียนภายใต้บริษัทสร้างการดีนะครับ ผมได้ข่าวว่าเขามีผลิตภัณฑ์ ซึ่งเกิดจากขยะ ขยะที่ทุกคนมองแล้วไม่มีคุณค่า ขยะที่อยู่กับหน้าตัวเอง ขยะที่อยู่กับชีวิตของเขาเอง แต่เขาสามารถมองเห็นจุดนี้ แล้วเอามาเพิ่มเป็นมูลค่าได้ ขยะในที่นี้ของนักเรียนคืออะไรเอ่ย
กล่องนมที่เราดื่มทุกวัน
กล่องนมที่เราเคยดูดกันก็จะถูกทิ้งลงไป แล้วก็จะถูกกำจัดด้วยระบบการเผาเอ่ยการส่งต่อไปที่ที่กำจัดขยะเอ่ยแต่วันนี้บริษัทสร้างการดีโรงเรียนบ้านมะค่า เอากล่องนมมาแปรรูป ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นภายใต้บริษัทอะไรครับ
บริษัทสร้างการดีค่ะ
อ่าบริษัทสร้างการดี ใครเป็นคนคิดค้นบริษัทขึ้น
บริษัทสร้างการดีนะคะ เราก็ร่วมกันนะคะ เด็กๆจะเป็นคนเริ่มต้นคิดนะคะว่ากล่องนมนะคะที่เหลือใช้เราจะเอาไปทำอะไรได้บ้างอ่ะเด็กๆเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ ความคิดที่เด็กๆเริ่มต้นขึ้น
สานกระเป๋าค่ะ
ทำกระเป๋า
ทุกๆวันเขาต้องไปเดินเก็บใช่ไหมเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
ก็เอามาตัดแล้วก็ล้างแล้วก็
ตัดแล้วก็ล้าง
เอามาให้พนักงานตัด
ตาก
จะมีพนักงานตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัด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 แล้วก็มา
ล้างแล้วก็ตาก
ล้าง
ล้างทำความสะอาดแล้วก็ไป
แล้วก็ตาก
ตาก
ตากให้แห้ง
ตาก นอกจากนี้แล้วตากเสร็จนักเรียนถึงจะเอามา
วัดแล้วก็ตัด
เอามาวัดขนาดแล้วก็ตัด
ใช่
ให้เท่ากัน
อืมอ่ะผู้ถามหน่อยว่าระหว่างหมวกใบเนี้ยโทษนะครับ กับตะกร้า สัดส่วนของการตัดกล่องนมนี่ต่างกันไหม
ต่าง
ต่างค่ะ
ต่างกัน นักเรียนจากที่นักเรียนได้ทำมาเนี่ยอะไรยากกว่ากัน
ตะกร้า
ตะกร้าค่ะ
ตะกร้ายากกว่าเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเก็บรายละเอียดมากกว่ากัน
ใช่ แล้วก็มันเล็กด้วย
อืมเพราะว่า ตะกร้าเก็บรายละเอียดมากกว่าอันนี้ก็จริงๆละเอียดมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนั้นแล้วนักเรียนสามารถสร้างอะไรกับกล่องนมได้อีกไหนลองโชว์หน่อยสิ
อ่า
กล่อง
เป็น
กล่องกระดาษทิชชู่
กล่อง
ดูอันนี้เป็นทิชชู่จากกล่องนม
และแผงไข่
และอะไรนะครับ
แผงไข่
เฮ้ย
ไหนแผงไข่
อ๋อ นี่แผงไข่เลยนี่
อ่า
ใช่
โอ้ตายแล้วทุกคนดูนะครับ นี่แผงไข่นะครับ เอาแล้วไปเอาแผงมาจากไหน
เอามาจากการทำอาหารกลางวันโรงเรียน
เพราะว่าอยู่อยู่
อ๋อ ก็คือโรงเรียนมีการทำอาหารกลางวัน แล้วก็จะซื้อไข่มาทีละเยอะๆเป็นแผงๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วนักเรียนก็ไปเกิดไอเดียว่าอุ้ยแผงไข่ก็เป็นขยะอีกแล้วอ่ะ เอาขยะมาใส่กับขยะ สุดท้ายเป็นขยะที่มีมูลค่าเพิ่มที่ค่อนข้างสูงมาก ขายได้ทั้งหมดเนี่ย ใครซื้อ
ก็ชุมชน
เป็นคนในชุมชนนี่แหละค่ะ
คนในชุมชนบ้านเราซื้อ
เนี่ย
ใช่
ก็นำเอาไปขายให้ร้านขายกระถางต้นไม้ แล้วก็นำมาขายให้ร้านสังฆทาน
ท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่เด็กๆเอาไปไปขายต่อ อืมอยากรู้จังว่าร้านต้นไม้เขาเขาเขาซื้อเราหรือเขาเสนอในราคาส่งเราเท่าไหร่
อ่าโอเคนะคะ นี่คุณครูขอเสริมนะคะอ่ะตัวนี้นะคะทางคุณครูนะคะ
อ่าให้คุณครู
กับท่านผู้อำนวยการนะคะ เอา ไปนำเสนอนะคะ จะมีร้านสองร้านที่ติดต่อเรามา มีร้านสังฆภัณฑ์นะคะ ร้านสังฆภัณฑ์แล้วก็ร้านต้นไม้นะคะ ตัวนี้เราจะผลิตออกในราคาส่งนะคะ ก็คือสามใบร้อย
เงินพวกหนูเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ส่วน
ห้า
อ่า เป็นห้าส่วน อ่ามีอะไรบ้าง
หนึ่งก็โบนัสกรรมการสามเปอร์เซ็นต์
ส่วนที่สอง
ต่อไปสาธารณประโยชน์ สามเปอร์เซ็นต์
อ่าส่วนที่สาม
ทุนสำรอง
เป็นทุนสำรองกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ห้าเปอร์เซ็นต์
เอาห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ส่วนที่สี่
แล้วก็ปันผลอีกสามเปอร์เซ็นต์
ฝ่ายนักเรียนทั้งหมดที่อยู่ในโรงเรียนเป็นประชากรของโรงเรียนก็จะมาร่วมถือหุ้นแล้วก็จะได้รับปันผลด้วย
ใช่
และส่วนสุดท้ายส่วนที่ห้าล่ะครับ
จะเป็นส่วนดำเนินการ
อ๋อ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า เป็นค่าดำเนินการก็คือส่วนที่ห้า สุดท้ายก่อนที่เราจะไป ผมเพิ่งสังเกตอยู่ข้างหลังนี่เอง เออ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไม่มงคลนะมาตั้งเอาไว้ แต่นี่คือพวงหรีดที่เกิดจากอะไรเอ่ย เกิดจากอะไร
เกิดจากการทำ
บริ
นักเรียน
อ่า
ษัทเรานะคะ เป็นผลงานของบริษัทเราอีกแบบนึง
เพราะฉะนั้นบริษัทสร้างการดีของโรงเรียนบ้านมะค่าไม่ได้มีเฉพาะขยะที่เกิดจากกล่องนมแล้วเอามาเพิ่มมูลค่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพสูง ยังมีการผลิตพวงหรีดจำหน่าย
ใช่ค่ะ
ก็คือเด็กๆจะมาทำอะไรกันครับ เป็นชุมนุมใช่ไหมครูปา
ใช่ค่ะเป็น
ใช่
อ่า
ชุมนุมค่ะ เราจะมาทำในคาบชุมนุมกันอ่ะตัวนี้เราจะสลับกันกับพวงหรีดนะคะ
ชุมนุมค่ะ
พวงหรีดเราก็จะผลิตสลับกันกับตัวเนี้ยเป็นอาทิตย์ละครั้งอ่าสลับกันไปนะคะ
อ๋อ สำหรับวันนี้บริษัทสร้างการดีโรงเรียนบ้านมะค่าขอลาทุกคนด้วยคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนขยะเป็นของเหลือใช้ ให้เพิ่มมูลค่า รักษาสิ่งแวดล้อม
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป